อุ๊ยโอ้โหเกิดมังกรทองครับทุกคนอุ๊ยเกิดมาก็กินเลยอุ๊ยคูณสอง ตัวใหญ่ว่ะทุกคน โอ้ยหมดแล้วอุ๊ยยังมีด้านหลังนะครับผม โอ้ยโชคดีจัดเลยนะครับผมทุกคน มาดิครับ ตัวไหนก็ได้ครับจังหวะนี้ครับผม โอ้โหเกิดมาก็ได้กินเลยนะครับผม เข้าไปสิครับเผื่อมีหัวโผล่มา โอ้โหไม่เห็นหัวเลยนะครับเอ้ยตรงนี้ไปได้หรือเปล่าโอเค วันนี้เราก็จะมาล่าคิวครับเอ้ยไปไหนน้องเออ เออจะไปไหนนะครับ คิวฟรีครับทุกคน ดักทางไว้นะครับผมทุกคนเฮ้ยสีม่วงอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะครับผมคูณเฮ้ย เด็กกันเด็กกันน้อย มีอะไรให้กินอีกหรือเปล่าครับ มาครับผมเราวันนี้เราจะมาล่าหัวนะครับผมเฮ้ยทางแคบ ไปไม่ได้นะครับผมทุกคน โอเค ไปได้หรือยังยังไม่ได้อีกโอ้โห แต่ว่าเราชอบเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ น่าจะได้นะน่าจะได้โอเคครับสวยครับเฮ้ย อุ้ยเกือบไม่ทัน สวยครับผมโอ้โหเราได้กินคนเดียวด้วยนะครับ โอ้โหดีนะครับผมที่เราอ้อมไปนะครับ คูณอยู่ไหนก่อนหาคูณก่อน โอ้โหแทบจะไม่มีคูณเลยเลย โอ้ไม่มีคูณเลยนะครับผม ไม่เป็นไรครับผม ก็กินเพียวๆไปก่อนสีม่วงอยู่นะ สุดจัด สวย โอ้แต่ก็ไม่ใหญ่มากนะครับผม แต่ก็ได้อยู่นะครับเอ้ยเหมือนจะมีคนมาอ้อมเราหรือเปล่า มาดิเอ้ยมันจะอ้อมพี่วะ อืมอย่านะอย่านะ มาดิมาดิเล่นได้นะครับผมทุกคน อืมไปไหนแล้ววะ โอ้โหมันไปแล้วนะครับผม อืมเก็บไปนะครับผมเอ้ยเอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้อ อยู่ดีก็มอบโอ้โห เย็ดโด สีม่วงซะด้วยอุ้ยเยอะนะครับผมทุกคน คูณสองด้วยนะครับ โอ้อย่างสวยเลยครับผม มีคนมามอบด้วยว่ะ มีคนมาป้อนนะครับผม เก็บม้านะครับ ของฟรีแบบนี้เราชอบเลยครับผม แต่เสียดายนะครับผมไม่ค่อยเจอคูณห้าสักเท่าไหร่นะ เฮ้ยมาดิครับเบียดอุ้ยไม่ชนเฉย ไอ้ตัวนี้จะวัดว่ะ จะเอาเหรอครับน้อง น้องจะเอาเหรอ แต่เขาก็ไม่มีวิ่งไวนะครับรู้สึก อ้อมไม่ได้นะครับผมทุกคน สามตัวเลยว่ะ มาดิมาดิหมุนดูเชิงก่อนนะครับ ต่างคนต่างดูเชิงโอ้ยม้วนมาอย่างนี้ถ้าม้วนมาอีกรอบนึงนี่โอเคเลยนะเอ้ยตามแผนเป็นไปตามแผนแล้วก็เบียดไปเออ เฮ้ยมันเป็นแบบนี้ เข้าสเต็ปเข้าแผนเนี่ยครับผมทุกคน แต่ว่ามันก็ไม่ใหญ่มากเนี่ยครับแต่ก็อุ้ยสีม่วงอยู่นะ นี่คูณสอง เออสามพันถึงไหมถึงอยู่มั้ง โอ้โห สีม่วง แต่ก็ไม่เยอะมากนะครับ แต่วันนี้เราต้องหาตัวใหญ่นะครับผมสัก สองสามล้านป่านะครับแล้วก็มีคูณสองอะไรเงี้ยนะครับผม มานะครับผมปาดขวานี่สำคัญ มีใครให้เรากินอีกบ้าง อุ๊ยเดี๋ยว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 ปัดอุ้ยเกือบชนนะครับ เกือบชนเลย มันเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ย ตัวอุ้ยตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับทุกคน น่าจะอันดับเอ้ยแป๊บนึงนะอือหือเอ้ยอันดับสามเหรอเอ้ยเกิน โอ้โหแต่เล่นนิ่งๆเลยนะครับผมทุกคนฮะ คูณอยู่ไหนครับหาคูณก่อน โอ้โหไม่มีคูณเลยโอ้โหแล้วพอตัวใหญ่ไม่มีคูณเอ้ยคูณสอง โอเคก็ยังดีนะครับผมทุกคนอุ้ยคะแนนพุ่งแบบพุ่งแบบอุ้ยหกหมื่น โอ้โหถ้าเกิดมีคูณห้ามานี่คือสิบล้านเลยเนี่ย โอ้โหสีม่วงครับกินครับผมกินอุ้ยคูณสิบเออหนึ่งแสนอุ้ยแสนสี่แสนหนึ่งแสนสองเก้าหมื่นอุ้ยสองหมื่น โอ้โหยังเยอะนี่ครับอุ้ยสี่ล้านแล้ว โอ้โหโคตรโหดเอาเรื่องอยู่นะครับผมทุกคน โอเคเก็บมาให้หมด อย่าให้ใครมากินนี่ครับ ออมมาให้หมดเลยนะครับผมอย่าให้รอดนะครับ หรือว่าเขาจะรู้จักพี่นะครับผมทุกคน เขาเลยยอม ไปไหนน้อง ไปไหนน้องอิถ้าตัดหัวไปเออ คูณสิบอืออุ้ยอุ้ยห้าพันโอ้แต่ไม่ใหญ่มากนี่ครับ หนึ่งหมื่น หมื่นสามหมื่นสอง เก็บมาครับเก็บมาให้หมด โอ้โหเยอะจัดเลยนะครับ อุ้ยรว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 ย วันนี้รวยครับทุกคน โอเคอุ้ยคูณห้าหมดแล้วอ่ะโอ้โหเสียดาย แต่ก็ใหญ่อยู่นะ อุ้ยตัวนี้เราอยู่อันดับไหนอันดับห้านะครับผมทุกคน โอเคนะวีญี่ปุ่น เจแปน ขอกินหน่อยละกัน โอเคครับตอนนี้เราอ้อมจนเขาแบบไม่มีที่ไปแล้วนะครับผมทุกคน แต่เขาก็ยังสู้นะครับ โอ้โหเอาสักทีเถอะเออ จะไปไหนรอดเนี่ยครับอุ้ยเยอะเยอะนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราอ้อมจนแบบจนมุมแบบนี้มันมันจะได้คะแนนน้อยน้อยลงนะครับเพราะว่าตัวเรามันจะขดคะแนนนะ มาดิโอ้โหพี่โดนอ้อมอ่ะทุกคน เขาจะปล่อยพี่ไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหมันเยอะเกินไปแล้วไปไม่ได้เลยนะครับมันแน่นมากเลยนะครับผม มันแออัดเราต้องถอยออกไปสักหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะหามุมเล่นนะครับผมโอ้ไม่มีทางไปเลยตรงนี้ไปได้ปะเนี่ย น่าจะอุ๊ยเดี๋ยวนะ อุ๊ยนั่นไงโอ้โห ว่าแล้ว อุ๊ยโอ้โห อุ๊ยโอ้โหเกินไปโอ้โห โอ้สีม่วงด้วยนี่ครับผมทุกคนฮะ โอ้โหเกิดบนกองเงินกองทองนี่ครับอุ๊ยหมื่นห้าว่ะตัวนี้ น่าจะใหญ่เลยครับผม กินแป๊บเดียวนี่คือบึ้มเลยอิอืมเด็กน้อย เด็กน้อยอีกแล้วอุ๊ย มาว่ะ มาว่ะตัวแดงว่ะ โอ้ตัวนี้มันใหญ่อยู่นะครับผมทุกคนเอ้ยน้องไปไหนอะ ไปดิวิ่งไปดิ วิ่งไปดิเออวิ่งไปอย่างนั้นแหละสวยเฮ้ยเอาตายเองซะงั้น ว่าจะไปปิดทางซะหน่อยนะครับผมทุกคนเฮ้ยตัวเล็กว่ะ โอ้โหแล้วดูดิ แป๊บเดียวเลยครับไม่เหลือเลยครับทุกคน มีตัวไหนให้กินบ้างเนี่ยครับผมทุกคน มะละกอช่องแคบเฮ้ยมาได้นะ ตัวไหนที่อยากจะงัดกับพี่ก็ได้นะครับผมทุกคน ไปดิโอ้โห อยู่ในแบบช่องแคบอย่างนี้ จะรอดหรือเปล่าเนี่ยครับผมแต่หางเขาน่าจะยาวอยู่นะเอ้ยเอ้า หางอยู่ตรงนี้อุ้ยอืมอย่างนี้ก็ อย่างนี้ก็โอ้โห โดนสิครับผมโอ้โหคูณสองเนี่ยครับผมทุกคนเก็บมาครับ เอ้ยโอ้โหไอ้เจ้าน้อยโอ้โหเก็บไปโอ้โหเก็บไปหมดเลยอ่ะ ไม่ได้กินอีกเลยโอ้โห ตัวเยอะมากเลยนะครับผม เก็บมาเก็บมาอือชนไม่ชนโอ้โหสเต็ปมันดีเว้ยตัวนี้ เราต้องใช้สมองในการเล่นเลยครับผมทุกคนเอ้ยตัวแดงไปครับเข้าไปเออ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เข้าไปอย่างนั้นแล้วยังไง ตายไป <laughs> ตายอีกแล้วเนี่ยครับผมทุกคน โอ้แต่ก็ไม่ใหญ่มากอ่ะเสียดายอ่ะครับทุกคน เราต้องหาตัวใหญ่กินนะครับผม แถวนี้ก็ เบียดครับเบียดตัวให้เยอะที่สุด โอ้โหสุดไม่ได้อะทุกคน เฮ้ยตัวนี้มาทำไมมาทำไมเฮ้ยถ้าเกิดโผล่มานี่แบบเรียบร้อยเลยนะ แถวนี้มีแต่ตัวใหญ่เลยนะครับผมเอ้ยไปไม่ได้ทุกคน ต้องกลับนะครับผมทุกคน ถ้าเกิดไปเอ้ยเอ้า
Wow.
ไม่มีใครที่จะเทียบเท่าแล้ว ตัวเล็กๆนี่ก็เยอะจริงๆเลยนะครับผมมาดิ ตัวเท่าๆกันนะ ไปได้ไหมครับเฮ้ยพี่ไม่กล้าเสี่ยงว่ะทุกคน แต่น่าจะไปได้นะ โอเคสวย โอ้โหไม่ค่อยเอ้ยเดี๋ยวอุ้ยอืมเอ้ยอืม นั่นไงว่าแล้วโอ้โหไม่น่าเลย